กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิฮอด 10 โมงแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่เห็นออโต้พี่น้อง ออโต้นะไห้มาตั้งแต่ ไห้มานี่ มื้อซืนนี่กับมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย แอบพี่น้องบ่ยอมนอนเลย แอบตั้งแต่ 8 โมงช่วงแลงๆ เนาะ มื้อคืนนี่กะจนฮอด 4 โมงเช้าพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นบ่อยู่มื้อวานนี้นะ ก็เลยมื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นมาเนาะ ก็เลยให้เพิ่น แม่เฒ่าก็เลยเอาเพิ่นน่ะนอนนำว่ะ แม่เฒ่าว่าให้นอนนำเพิ่นเบิ่งดูว่าสิไห้อยู่บ่ คันมื้ออื่นบ่ไห้นี่ คันมื้อแลงบ่ไห้แสดงว่าเป็นนำพ่อเพิ่นเอาว่าซั่น แม่เฒ่าเลยเอานอนนำว่ะ แม่เฒ่าว่าให้สองผัวเมียนี่นอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหิวนอนมาหลายมื้อแล้ว แต่ละมื้อได้นอนแต่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮืองก็ขายเครื่องอยู่ตลาดนำพี่น้องจ้า มาท่าเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิลงไปหาเพิ่น เพิ่นนอนกับหลานเพิ่นพี่น้อง ถ้าไห้พู้นแหละ ถ้าว่าแอบหลายเนาะ ก็สิเอาขึ้นมานอนอยู่ห้องเฮาคือเก่า คันว่าบ่แอบก็ให้นอนนำแม่เฒ่าเพิ่นเลย แต่ว่ามื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นอยากเอานอนนำพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งน่ะบ่ได้นอนนำหลานหลายมื้อแล้วก็คือสิคิดฮอด สองแล้วก็เพิ่นว่านอนนำเพิ่นก็คือบ่ได้ไห้ บ่ไห้คือนอนนำเฮาว่าซั่น ตอนทำอิดก็บ่ไห้ เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มมาได้นี่ 3 มื้อแล้วพี่น้อง เริ่มมาได้ 3 มื้อแล้วเนาะ เริ่มแอบตอนเดิกๆ พี่น้อง พ่อกับแม่บ่ได้นอนเลย เปลี่ยนกันเอา พ่อก็นอน 2-3 ชั่วโมง แม่ก็นอน 2-3 ชั่วโมง เปลี่ยนกันนอน เปลี่ยนกะกันนอนพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองน่ะ 10 โมงกับดาว 9 โมง 10 โมง ดาวเรืองก็สิเริ่มนอนฮอด 1 โมงเนาะ 1 โมงถ้าว่าเพิ่นไห้กะดาวเรืองก็ลุกเอาต่อให้บ่าวไก่เพิ่นนอน บ้าพี่น้อง โคตรเมื่อยเลยพี่น้อง หิวหลับหิวนอน คิดเบิ่งแบบว่าบ่ได้นอนมื้อหนึ่งก็ยังนอน 2-3 มื้อจึงอิ่มพี่น้อง อันนี้บ่ได้นอนเกือบทุกมื้อเนาะ นอนแค่มื้อหนึ่งมีเวลานอน 3 ชั่วโมงนี่ถือว่าดีเลยพี่น้องเอ้ย มื้อคืนนี่ก็บ่ฮอด 3 ชั่วโมงซ้ำ ย่านมีแต่ 2 ชั่วโมงหนึ่งเนาะ แล้วเรื่องนอนก็ 6 โมง ประมาณ 8 โมงก็ตื่นมื้อเช้านี่ก็เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ยอมนอนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นนอน แม่เฒ่าเอาเพิ่นนอนอยู่ลุ่มพี่น้อง เพราะแม่เฒ่าบ่ได้ขึ้นไปนอนเทิงเนาะ เพราะว่าเพิ่นมันได้ไต่ขึ้นชั้นเทิงอยู่เด้พี่น้อง มันเป็นเฮือนสองชั้นเนาะแหละ เพิ่นก็เลยนอนอยู่ลุ่มพี่น้อง เป็นบ่อนนอนหลิ้นนั่นแหละ เพิ่นก็เลยนอนกับหลานเพิ่นพี่น้อง นอนกับหลานแซมมี่ แล้วก็หลานออโต้พี่น้อง เดี๋ยวดาวเรืองสิพาไปเบิ่งเนาะ ว่าสิไห้อยู่บ่หรือว่าแนวใด ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แจ้งเลยพี่น้องจ๋า <laughs> กินนมหลายเต้าขนาดพี่น้อง แม่เฒ่าว่า สลบพี่น้อง สลบเป็ดเลยพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงพี่น้องเอ้ย 7 โมง ตื่นแล้วบ่หมาน้อยนี่นะ ตื่นหรือยังครับ นอนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลงมาตลาดแล้วจ้าพี่น้องจ้า ให้เฒ่าแม่เพิ่นอยู่กับหลานน้อยพี่น้อง ตอนนี้เฮืองก็ลงมาตลาดแล้วจ้า ขายเครื่องคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า บ่าวไก่เพิ่นลงมาขายซอยแล้วเพิ่นก็กลับแล้ว ขายเครื่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอกแต่ละมื้อกะ มื้อนี้ก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งเครื่องพี่น้อง เป็น FC นะพี่น้องจ้า เพิ่นสั่งเกิบพี่น้องเอ้ย ออโต้ก็อยู่นำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย อันแม่เฒ่าเพิ่นมาแล้วพี่น้อง แม่เฒ่ามาแต่สะหวันนะเขตแหละเนาะ แล้วก็เพิ่นเมื่อยพี่น้อง เพิ่นเป็นเมื่อยแล้วเพิ่นก็มาพักฟื้นอยู่อันเฮือนน้องสาวอันสองคืนพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนกับหลาน เมื่อกี้นี่บ่าวไก่ก็ลงมาขายฮ้านแล้วก็เมือเลยเนาะ แล้วก็ซื้อข้าวเปียกกับซื้อกระดูกหมูพี่น้อง ให้เพิ่นมาต้ม พอเพิ่นได้มีแฮง เมื่อคืนนี่ก็เอาหลานมืดคืนพี่น้อง เพิ่นว่า เพราะว่าหลานน่ะบ่เคยนอนนำเพิ่นจักเทื่อเนาะ หากะนอนครั้งแรกพี่น้อง แล้วกะมื้อเช้านี่กะปกตินะ เพิ่นสิลุกนึ่งข้าวแต่เช้าๆ พี่น้อง ตั้งแต่ 5 โมงพู้นแหละ มื้อนี้ลุกบ่ได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นยอมจำนนหลานเพิ่น ลุกบ่ได้ แล้วเรื่องก็เลยเป็นคนนึ่งข้าวพี่น้อง แล้วก็ซื้อข้าวเปียกมาให้เพิ่นกิน เพราะเพิ่นมีแฮงพี่น้องจ๋า แล้วก็อัน ออโต้ก็บ่ยอมนอนเมื่อคืนนี่แม่เฒ่าว่า อยากแต่นมพี่น้องเอ้ย อันอยากนมมืดคืนแม่เฒ่าว่า ชงเทื่อหนึ่งนะ เต้าน้อยๆ เด้อพี่น้อง มันสิเป็นเต้าอัน เต้า 2 ออนซ์พี่น้องจ๋า เต้าน้อยสุดเลยเนาะ เป็นเต้า 2 ออนซ์ แล้วบัดนี้แม่เฒ่าชงเต้า 2 ออนซ์น่ะ สามเทื่อพี่น้อง แม่เฒ่าจนบอกว่าให้ซื้อเต้าใหญ่ บ่ไหวแล้วแม่เฒ่าว่า แล้วก็เลยมื้อแลงก็สิไปซื้อเต้านมให้ออโต้ใหม่อีก สิซื้อให้เพิ่นอีกห้าเต้าพี่น้อง เพราะว่าแม่เฒ่าเดิกๆ มาแล้วก็เพิ่นก็บ่อยากล้างเด้พี่น้อง มีแต่ว่าเฮาอันกินแล้วแล้วเฮาก็ไว้เนาะ ตื่นมื้ออื่นเช้าเฮาจั่งล้าง มื้อนี้ก็มีลูกค้าสั่งเกิบพี่น้องจ๋า ลูกค้าอยู่ทางเมืองชลพี่น้อง เพิ่นสั่งเกิบผ้าใบนี่แหละ แล้วกะสิให้บ่าวไก่เนาะ ไปฝากให้เพิ่นจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่อุดหนุนฮ้านเฮาเนาะ กะขอบใจหลายๆ น้องอยู่ทางเมืองชลพู้นแหละ กะขอบพระคุณหลายๆ จ้า เมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ดาวเรืองน่ะนอนเต็มอิ่มหนึ่งคืนพี่น้อง เว้ามาเลยกะเนาะ ตั้งแต่คลอดลูกซะพี่น้องเอ้ย คลอดลูกมาได้ 10 ปลายมื้อแหละ บ่มีมื้อใดที่ว่าได้นอนเนาะ ดาวเรืองกับบ่าวไก่หั้นแหละ ที่ว่าได้นอน ได้นอนเต็มอิ่มพี่น้อง ได้นอนเต็มอิ่ม 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง บ่เคยได้นอนพี่น้อง ตั้งแต่คลอดลูกมา มื้อวานนี่กะนอน 2 ชั่วโมงพี่น้อง มื้อซืนน่ะกะ 3 ชั่วโมง ดาวเรืองนอนนะ มีแต่มื้อคืนนี่ดาวเรืองแม่เฒ่าว่า ให้นอนนำแม่เฒ่าว่ะ แม่เฒ่าเพิ่นอยากลองพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากลองออโต้ว่า สิแอบอีหยังส่ำใด กะบ่ได้ถึงขั้นว่าแอบ มีแต่ว่าเพิ่นไห้อยากนมพี่น้อง คราวหนึ่งกะเว้าพื้นเนาะ คราวหนึ่งกะถ่ายเบา คราวหนึ่งกะถ่ายหนักเด้แม่เฒ่า มันกะเป็นอันว่าได้ลุกคืนหนึ่งประมาณ 10 เทื่อพู้นแหละพี่น้องจ้า บางเทื่อกะเพิ่นถ่ายหนักถ่ายเบาเนาะ แล้วกะถ่ายเบาแบบหลายเทื่อหลายเพิดเต็ม เฮาก็ต้องได้เปลี่ยน แม่เฒ่ากะเกือบหมดคืนเนาะ คนหั้นนะ ลุกสองเทื่อแต่ละคืนน่ะ มันก็ยังนอนบ่อิ่มเลยพี่น้อง อันนี้ลุกมื้อหนึ่งนะ ประมาณเกือบ 10 เทื่อพู้นแหละพี่น้องจ้า เกือบ 10 เทื่อเนาะ นอนนำดาวเรืองนะเด้อ ดาวเรืองสิเว้าสู่ฟังเนาะ บางเทื่อกะนอนแต่ 8 โมงหา 1 โมงพี่น้อง นอนแบบว่านอนบ่แอบเด้พี่น้อง นอนแบบบ่ตื่น แต่ว่าไห้อยากนมช่วงเวลานี้เนาะ แต่เวลา 1 โมงหา 5 โมง 6 โมงนี่ บางเทื่อกะเพิ่นจะบ่นอนเลยพี่น้องจ้า เพิ่นจะแบบว่า เพิ่นจะมืนตาเนาะ แล้วเพิ่นกะคล้ายๆ ว่า เพิ่นอยากให้อุ้มพี่น้อง อยากให้เฮาอุ้มเนาะ คือสิเด็กน้อย ดาวเรืองคิดว่าเด็กน้อย บ่แม่นว่าลึงมือดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้สู้อุ้มนะ คันบ่ไห้ คันบ่ไห้อีหลีอะลอเนาะ แบบว่าเฮาแบบ เพราะว่าอันออโต้นะเพิ่นจะกินนมแม่นำ เฮาก็ต้องได้บีบนมเนาะ ก็ต้องได้จับอุ้มขึ้นตัก แล้วก็มืนตาเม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 าพี่น้องเอ้ย มืนตาแล้วก็บิดคิงไปมา บิดไปบิดมา บ่มีไผเอากะไห้ มันก็จำเป็นต้องได้อุ้มแน่พี่น้องเอ้ย บ่อุ้มจักดีกะเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองเชื่อว่า คนทุกคนเนาะ กะบางคนก็ว่าบ่อยากให้อุ้มแนวนี้นะ ย้านลูกติดมือเฮา ส่วนหลายเฮาก็บ่ได้อุ้มดูปานนั้นดอกพี่น้อง เพราะว่าตื่นเช้ามานี่เฮาก็ลงฮ้านเนาะ เพื่อสิได้ขึ้นเมือก็ประมาณ เฉลี่ยนี่ประมาณ 6 โมงเนาะ เฮาขึ้นมาฮอดเฮือน บางมื้อก็ 6 โมงครึ่ง บางมื้อก็ 5 โมงครึ่ง แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ เพราะว่า แต่ว่าช่วงนี้ขึ้นไวพี่น้อง ประมาณ 4 โมงก็เก็บเครื่องแหละ หรือว่า 4 โมงครึ่งเนาะ เก็บแล้ว 5 โมงครึ่ง บางเทื่อก็เก็บแล้ว 5 โมงเนาะ เฮาก็สิได้เมือไวพี่น้องจ๋า การเลี้ยงลูกนี่บ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงพี่น้อง ไว้พี่น้อง ไฟดับพี่น้อง มืดครึ้มเลย บ่เห็นเลยพี่น้องจ้า เอาละพี่น้อง คลิปนี้ดาวเรืองสิได้ขอลาก่อนนะจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณสำหรับคนที่ฮักแพงออโต้เนาะ แล้วก็ฮักแพงดาวเรือง แล้วก็คนที่เข้ามาติชมหรือว่าให้คำคิดเห็นอิหยังก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ หาเงินหาคำก็ขอให้ได้เนาะ ไผค้าขายก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ค้าได้ขายหมานพี่น้อง แล้วก็ไผที่แบบว่าเฮ็ดเวียกราชการเนาะ ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าพี่น้องจ้า เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเด้อจ้า มาเลยพี่น้องเอ้ย เว้าสุดเลยกะ เว้าสุดเลยกะไฟมาเลย บ๊ายบายจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า